ป้าตัว จนบาดจนได้บ่นี่ โม ใช้หนานะลูก
อู้กาแล้วนี่งามเลย
ป้าพี่น้อง ทักทายสบายดีกันพี่น้อง
หนานั่ง
สิเมื่ออันฮอก็ต้ม <laughs> อยู่อัน เตี้ยหนาแดงพี่น้องงานสังฆทานเพิ่น
อยู่ บอนสังฆทานนี่เฮือนเขา
โหอื้อเสียดเสียดเสียด
นั่นเลย
ฝนผัดมาห้ามนางหมุก็เลยมาแหวกกลางทาง
คนห้าม เลยมาแว่หนานางโง่กันเลย
อ่ากะจะคืองามพระเจ้าหน่อยดำแบบนี้เนาะใส่พุยแล้ว
ใช่ละ
โดยโดยโดยเจ้าหน่อยตกเลยฮะลูก
จน
เจ้าคือหวานน้อยแท้สันหน้าไว้ลายสิหวานน้อยแท้
นั่นนะ ฮะ ไม่มาทำ
เท่านี้เท่ารองเท่านี้
อืม
เอาตัวนั้นเนี่ยบ่
อ่ะ
โดย
โอ้
น้ำบ่ไหลมันละ
ชวนมันของเจ้าบ่
อืม
ฝนตกพี่น้องฝนตก โดยเห็นอะไร
ส่วนมากของพ่อ
กินขนม โดยแต่ว่า โดยเว่าดู
อืม
มาแม่แก้ให้
จะชั่วผู้น้อยจะชั่วเกิดก่อนนี่ร้อยนี่ลูกจ้ะนะ
จะช่วยพ่อนบ่
ก้อนวะ
อืม
เอาอ่ะ
พ่อนนะ
อ่ะอีร้อยเอาก้อนหนึ่งเลยสิปั้นเอื้อยอ่ะ
เขาได้จ้ะ
ก็พูดนะโอ้
เอาอันหนึ่งอ่ะ
อันนี้
อ่ะ
มันลงมาแต่อูแล้วเขาก็เดียวอยู่เนี่ยอูในอู
โอ้ยบัดจอดคือคอบัดไปบัดคือแห้ง
อ่ะ
บัดแห้งเติบได้ขี่รถนะ
แห้งเติบไว้เถอะเนี่ย
อืม จนสอดกงไม้นี่แห้งเติบอยู่ พักที่นี่ พัก พักพักคนป่าเอามากินกับ <laughs> ได้มาหุงกับพัก
เออไก่คนลายเนาะ
แห้งก็แห้งบ้านี้ ไปต่อบ่ได้แล้วเอาปลั๊กไฟเนี่ยบ่ได้ต่อยังบ่
บ่ พกไข่นะ
ปบมันละตะกี้อยู่ห่มคอ มันอยู่บ่ได้มันฝนแห้งมันสอด อืม ได้เรียบก็นั่งตันทางเฮ็ดจะโกอยู่
ไปบ่ได้พี่น้องเมื่อบ่ได้เลย
ทำไมสิตีครับบ่ บุญบ่ฮอดซะบ่จักนี่
เราไปได้ให้
เศร้ากะ คานเมื่อคือเต่านี่แหละจักสิพากันถิ่มแขวซะแล้วฝนตกใหม่ๆซ้ำ
ใช่เราผู้คำยกเลย
<laughs>
ค่อยถึงยอมได้ค่อยดิ
แข็งกะรถอันนี้ข่อย บ่คัก
ใครแน่มันวิสว่างนี่แล้วมันวิสจามแดงมันอย่างนี้
เออ ข่อยบืนมาจากทางวิทย์บนเปื้อนเขตห่านพม่าแน่จังว่าแข่งมาน่ะ
เจ้านั่นขับรถเก่งเลยค่อยนี่ไปบ่ได้ค่อยนี่
<laughs>
ยอมโลกอ่านั่นนี่
เก่งก็จักสิถิ่มอยู่ไสแหล้วถิ่มเขียวไสแหล้วบนเปื้อนแนวนี้น่ะ
ทิมผู้สาวบ่ได้ได้เนาะเฮ้ย
<laughs>
แก้มตรงๆเลยเนาะ
นี่คือห้วยเลยแม่ ไปบ่
เออห้อยได้มันเนี่ย นั่งอยู่ได้
ยังอยู่บ่
อืมมันได้
เบ้ผู้ยังมาอีกอยู่
มันไปพอเลยเนาะ ฝนตกฟ้าขาวแบบนี้แล้วงานเศร้า
อืมนานเศร้ามาเรื่อยๆออกมาเมื่อแรงผลแล้วหวานพุ้ยเซกะ แดงเกียงแจอยู่ของขวัญ
อืม
ดูดน้ำเสมือนะกลางคืนมาก็ดีพ้นตก ก็พอดีเข่ากันโลด ถ้าทอแต่น้ำพ้นก็บ่ซุ่ม
ไปบ่ลูกไป
ปะ
เพื่อมันสิมาตอนนั้นเขาก็เรียน
ไปต่อไปต่อไปต่อพี่น้องไปต่อไปก็เด้อ มาฮอดกับฝนตกอีกพี่น้อง พักกันแล้วก็มาต่อ
เอา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีเมลถ่ายคลิปก่อน
บ่ยังหันแม่แหวก
จะมารถจักร
กำลังจะเตรียมงาน มารู้จักทางนี้ก็ห่อข้าวต้มกันแล้วแล้วรอทุญาไหมลูก ทุญาไหม หยุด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 สิตกสิตกสิตกแม่บ่ได้เอาเด้อแม่บ่ได้เอาเด้อ ได้ได้แต่มาเอาลูกนี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เขาหาบ้าน
เบิ่งนี่อลินนี่อลินนี่อลิน พี่พี่พี่
พี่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 สบายดีพี่น้อง มือมือนะข้าจับลูกพี่น้องเอ้ย
ลูกจะไปเฮ็ดกับไผมานี่นะ
โอ้ยลายบ่อื้อ
นั่นนี่แล้วพ้นจังตกแน่บ่ตกแน่นะเจ้านะ
อืม ผู้ผู้ที่สองน่ะยังอยู่ในท้องยังพันได้ออกเด่น
อ
เฮ็ดกับไผก็บ่เฮ็ดกับอุ้งโตมา
ืม <laughs>
เอาถ่ายปีหัวปีโลดเรื่องเรื่องลูกนี่
มาฮอดแล้วพี่น้อง
เออสบายดีพี่น้อง โอ้ยพ้นมาแล้วอันลูกสาวหลามาหาแม่
ไปนำมันยังมือนะลูก
มาลูก มา
ระบบบายเจ้าดอกผู้ร้านเราก็ได้เลย
โอ้ยสบายเลยของแพงอยู่ไว้สิบ่บายก็ให้อุ้มกันน่ะติว่าได้อุ้มแต่เฮิงเลยให้กันบายนะติ
นี่ยอพระเขา
แม่มันเบิดแล้วทีเนี้ยกินน่ะ
เพิ่นโอ๊ย เพิ่นว่าอยากเข้าในพี่น้องเอ้ยนางมุเพิ่นอยากเข้าใน ฝนก็ตกมาพร้อมสายฝนโอ้ยพี่น้อง มื้อนี้ลงคลิปแน่ซักซ่าแน่เด้อพี่น้องเด้อก็ขอโทษขออภัยหลายๆมาช่วยอันงานสังฆทาน แจกข้าวสังฆทานนะบ่แม่นแจกข้าวนำผัวอดีตผัวเจน่ะแดงพี่น้อง ติวอยู่เจ้าของบ้านเพิ่นยังไปธุระ
เฮ้ยเบิ่ง เบิ่งหน้ามัน
ลูกเพิ่นก็ฮอดเวลานอนแล้วแหละ เข้าไปนอนอยู่ในบ่ลูก
จะโป๊กเลยป่วยยังไง
มามาก็ไม่ยเรียบเออ ทางนั้นกำลังสิตำหมักต้องกำลังขูดใจขนมโดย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  เจสายแดกจะตำหมักต้องพี่น้อง เอาบ่ว่าสิใส่หมักนาวบ่ <laughs>
มันบ่มีมันบ่มีอันนั้น
บ่มีหยัง
บ่ได้สม
หมักต้องนะมันกระสมพอแห้งแล้วเธอ
เอาอ่ะแท่นเนี้ยก่อน
แทนหยังแทนบักขะแยงหมูแดงบ้า
กินมึงดูค่ะกินมึงดูค่ะ
อืม แต่มักต้องนั้นมันกระสมแล้ว พักขะแยงคุณมาตัดนะเบิ้งอย่าพาลูกอยู่นี่
พักขะแยงไปเก็บ อดเอาก่อนนั่ง
เออมาเขือคืน
ให้พ้นเศร้าอย่างไปเก็บผักขะแยง
เบิ้งอย่าติงลูก โอ้ยมันอยู่ใน ฝนกระเทมาเทมาป้าทุ พิลึก มึงเสียยังพระคมนะ อยากหวานพูดใส่ก้าเด้ บอสใส่ปุ๋ยฮะ อ๋อโดยโดย มันมาเป็นบาทเนาะ ตายนะ เป็นบ่น้อง อู้ฝนแห้งอย่างนี้ ถ่ายยังวะตามมักต้องนี่ถ่ายยังวะ
น้ำมะพร้าวล้างท้อง
น้ำเปล่าหาว เด่นนี่ไปแล้ว
มันจะได้ลูกไง
ไผสิไปเก็บปากกาแยงฝนตกลูกฉันก็บ่ได้ออกแต่ขาง เออบ่ต้องใส่ อ่าปลาแดกคือเหม็นแท้นี่นะ
ปลาแดกคือหอมแท้โอ้ยปลาแดกตามสุกมันกันแน่นั่นเลย
อืม
กลิ่นหอมห่วย
เฮ้ยโคกกระสากซะมาบ่สมดุลแท้
มันสมบูรณ์มันสมบูรณ์สากมันสมบูรณ์แต่อกบ่สมบูรณ์
แม่นว่ะคักอีหลี
ปลาแดกนะนะกินกับมะขอพี่แสบเนาะ มันใหญ่
เด็กเข้าไปเลยเฮ้ยเดี๋ยว ฮันเด้นะฮันเด้นะ
เห็นบอก สองคน ไปสองคน
เด็กเด็กไปเก็บผักกะแยง ฮะ เออแซ่บกินแล้ว รอรอรอถาด้านก่อนผักขะแยง
ถ้าบ่เคยบ่บ่เคยคือลิบลิบลิบไปทางในโลด โอ้ย
อย่าติงลูก อย่าติง
จิ้มแม่
ปิดแล้วปิดแล้ว
โอ้ยกูเห็นกระจา
เจ๊ปิดแล้วปิดแล้วนี่ปิดแล้ว
จอดมาก่อนเฮ้ยก็ก็ขี่เครื่องบินได้เฮ้ยมาก่อน
ขี่เครื่องบินแล้วนี่นะ
ขี่ผู้เดียวมึงโลด
ขี่แล้วขี่แล้วนี่ขึ้นยนต์แล้วนี่ อืมเป็นตาแซ่บไปรีบ่ะ สงสัยเจ๊สายเด็กโคกกับสากสิเป็นแบบนี้เด้อบ่สมดุลกัน ทำไมแตก
หอมเนาะจางบ่ ซุปแล้ว
อ่าอีลอย อ่าสิป้อนข้าวลูกดิฉันบัดนี้ ใส่มะนาวอีกบ่นะ
สมแล้ว
เออ
มาต้องป่าเนาะมันผสมเนาะมันแม่มาต้องพัน มาต้องพันแล้วมันสีออกผาผา
ผักขะแยงมาตัดเด้เนาะ
คือได้เพื่อจะแง่งใส่แล้วมันแซ่บบ่ใส่เพราะ
เอามากูกินให้เบิ่งให้เขาชิมก่อนยัง
ต้มน้ำมาให้นะ
หรือเอาข้าวต้มบ่ก็เดียวตำมักต้อง
ของอีแลนหอยว่า
อ้าเป็นนัว
น้ำตาลน้ำตาล
เขียดกระยามันให้มันเปื่อยทุกก้อนนั่นว่ะ
เอามาให้แม่ข้าวต้มนั่นเออมาให้
ทั้งเขียดของนั่นมันขี่ใส่มันไข่ใส่มันเต็มอยู่ค่ะ บากคนใหม่สักก้อน
คือบ่เอาไปหอยไว้ป่ะ
เป่า
เอาเอาขูดตัวนี้ต่อเอามา
คลองน้ำคลองเงินหอย
เอากระผาบ่
เออแม่ป้ากระเป๋าไม่ได้หนีลี่เอาถุงยางมา
กระเป๋าเปล่าบ่ลอยอร่อย แซ่บแล้ว อืม
ตำปีนู่นน่ะก็แซ่บ
เฮ้ยตะเจ๊ลองตักใส่กระโปรงมะพร้าวดู
แล้วเราตั้งใส่กระโปรงข้าวมาซีจังบ่า
เอาเฮ็ดอีดีบ่น่ะนะ
ว่ายเห็ดนี้แล้ว
บ่ลิ้นบ่เฮ็ดอีหลี
ใส่น้ำไปอยู่
เฮ็ดแล้วบาดนี้พี่น้องเฮ็ดแล้ว บ่มีเด้อฝนตก
เรื่องเลย
อืม ผักขะแยงมาตัด
ได้เบิ่งเก็บมาที่ซ้ำ
เป็นอะไร ผักขะแยงมาตัดแซ่บ
มันก็คล้ายๆกับอันนั้นแหละ ตำอันตำมะกล้วยเออตำหมากอันนิ้ว
เออ
ตั้ม
อืมเห็ดคักอยู่ทางนั้น
ปลาสิลงถ้วยมัน
ฝนตก
เอามากูจะกินปลาดิบ
เอาปลาดิบมาจับหรือว่า เป็นยังจอม เห็นว่าหมักสมกับบ่ได้หมักวันนี้
กินในมันนี่
กินได้มันน่ะหวานได้
อืมปกติก็กินแต่ในมันแหละเนาะ
ในมันน่ะหวาน
ผ่าออกมาจ้ำเกลือนะก้อยอัน
อำลาพระจากพี่น้องเดี๋ยวสิป้อนข้าวลูกก่อนเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อตำมักต้องใส่กระโปรงมักพร้าวเว้าหยอกประเทศอีนี้พี่น้องยิงแม่เฮ็ดแล้วปะปะปะ